สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง ช่องนี้นะคะจะเป็นช่อง เอ่อ เขาเรียกว่าแรนดอมนะ มันเกี่ยวกับการที่ รวบรวมพลังงานนะคะที่ไพ่จับมาได้มากที่สุด การอ่านเนี้ยมันเป็นการอ่านแบบ general reading และนี่ก็คือเป็น message สำหรับทุกๆคนนะคะที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ โอเค ถ้าอันไหนนะคะมันเกี่ยวข้องกับคุณแล้วก็เป็นเรื่องดีๆคุณก็รับไว้ แต่ถ้าอันไหนนะคะมันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณก็ปล่อยทิ้งได้ไว้ตรงนี้เลย โอเคนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการไลค์แชร์ Subscribe นะคะ จริงๆรู้สึก เอ่อ ซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆจริงๆที่ ช่วย เอ่อ เขาเรียกว่าสนับสนุน support ช่องนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการเดินทางครั้งนี้ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันด้วยนะคะ อืม แล้วก็ ส่งความรักให้ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเรากันมาดูกันดีกว่าว่า หัวข้อในวันนี้ค่ะ ไพ่อะเขาอยากจะบอกอะไรกันบ้างนะคะ มันเกี่ยวกับคนคนหนึ่งแหละ ที่มีเจตนาจริงๆว่าตัวเขาอะค่ะ อยากจะกลับมาหาคุณ เนื่องจากเขาไปคบกับ คู่กรรมคนนั้นแล้วมันไม่ work แล้วเราลองมาดูกันดีกว่าว่า ตัวเขาเนี่ยค่ะ ตอนนี้ค่ะ กับคู่กรรมของเขาอะเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ เขาตัดสินใจไปเลือกอีกคนนึง ตัวเขานะตอนนี้กับคู่ของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ โอเคค่ะ Knight of Cups Eight of Pentacles นะ Five of Cups นั่นน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แรกๆ Two of Wands มันก็เหมือนจะไปได้ด้วยดี เขามีเสน่หาต่อกัน เขามีเหมือนแบบความใคร่อยู่ตรงนั้น ความเริ่มต้นใหม่ เขาต้องการที่จะไปปลูกต้นรักกับคนคนนั้น แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปอะค่ะ มันเหมือนว่าการที่เขานึกว่ามันเป็นโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้ แล้วก็สานสัมพันธ์กับคนอีกคนนึงอะ มันเริ่มเป็นการคิดผิดในความสัมพันธ์ เนื่องจากมันมี Five of Cups เนอะ มันคือการแบบว่าเศร้าเสียใจ ความอยู่ในแบบว่าวังวนของความโศกเศร้าอะค่ะ คือคบกันไปมันก็เหมือนไปไม่รอดเนาะ แล้วทีเนี้ยเวลาไปไม่รอดเสร็จอะ มันก็ทำให้เขาเกิดการตัดสินใจชั่งใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับ คู่กรรมของเขาอะค่ะ คู่ที่เขาไปเลือกที่ไม่ใช่คุณน่ะ อืม ว่าจริงๆแล้วอะ มันอาจจะ เขาอาจจะเลือกผิดก็ได้ เพราะจริงๆแล้วอะ คนที่เขาสนใจหรือว่าอยากจะเลือกคบจริงๆอะ มันอาจจะเป็นคุณหลังจากที่ทุกๆอย่างอะ มันเหมือนจะแทบจะสายเกินไปแล้ว เพราะเขาก็เลือกแล้วว่าเขาว่าจะอยู่กับใคร ส่วนตัวคุณก็ออกมา ไม่ได้ไปสนใจไม่ได้อะไรของคุณแล้วอะค่ะ คุณจัดการตัวเอง คุณเริ่มต้นใหม่ คุณบางคนเนี่ย สนใจเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน การเลี้ยงชีพตัวเอง คุณไม่ได้สนใจเกี่ยวกับว่า เอ่อ การจบของเขาจะเป็นจะตายร้ายดียังไงอะเนาะ มันเกี่ยวกับว่าตอนนี้คุณตื่นรู้แล้ว แล้วก็คุณ มีการเยียวยา ความเจ็บปวดในอดีตไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ มัน มันไม่ได้คาดหวังว่าตัวคุณนะคะจะให้คนคนนี้กลับมาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า มันอยู่ที่ว่านะตอนนี้คุณต้องการที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเอง สร้างรากฐานตัวเอง แล้วก็ถ้าอยากจะมีจริงๆ คุณอยากจะมี ทรัพย์สินเงินทองบ้านการลงทุน ถ้าเป็นความรักก็อยากให้มีความรักที่ซื่อสัตย์ คุณไม่ได้สนใจว่าตัวเขาอะจะเป็นยังไง หรือว่าจะเลิกกับคู่เขาหรือเปล่า หรือยังไงหรือเปล่า คุณจบแล้วกับความสัมพันธ์นั้นนะคะ คุณแทบจะไม่เอาใจลงไปแบบว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเกี่ยวกับชีวิตเขาอีกเลย มัน มันไม่ใช่แล้วนะตอนนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่า เขาเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างที่เห็นคุณแบบพัฒนาเติบโตก้าวไกลไปได้รวดเร็วขนาดนี้ ขณะที่เขาแบบว่ายังจมจ่อมอยู่กับสิ่งที่เขาเลือกอยู่กับสิ่งทางเดินที่เขาเดิน ซึ่งมันเป็นการเดินที่ใครๆก็รู้ว่ามันผิดแต่เขาเลือกที่จะเดิน มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง โอเค ตัวคุณนะคะ ตัวคุณตอนนี้คุณ คุณอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณไม่ได้สนใจคนพวกนั้นแล้วอะค่ะ มันเหมือนว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก ทั้งเรื่องการกระทำการ take action ของคุณ รวมทั้งการ balance ต่างๆในชีวิตคุณนะคะ คุณมี passion กับสิ่งใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆ การงานใหม่ๆ หรือบางคนเนี่ยก็มีคนรักใหม่เข้ามา คนมีคนมาจีบ มีคนมาดูแล มีคนมาใส่ใจ มันทำให้ อืม เขาเรียกว่าเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้น เกิดขึ้นกับคุณน่ะ ความลับ ความหลอกลวง ความไม่จริง ความกลัวต่างๆที่เขาได้สร้างขึ้นมาให้เราอ่ะ มันจบลงไปแล้วตรงนั้นน่ะ คุณไม่ได้สนเลยว่าแบบ เออ จะ จะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าความคิดของคุณนะตอนนี้คุณอยากจะ ถ้าจะมีครอบครัว คุณก็ไม่อยากที่จะเสียใจ ไม่อยากที่จะแบบมีความ แบบไม่มีความสุขแล้วอะ คุณเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นความแข็งแกร่ง อืม คุณ balance พลังงานนะคะ ณ ตอนนี้คุณ เขาเรียกว่าคุณไม่ได้ที่จะ ต้องการพลังงานลบมาอยู่ในตัวคุณนะคะ ถ้ามันสะบัดได้คุณก็สะบัด อันนี้คือ ที่ไพ่บอกนะ มาดูกันดีกว่าว่า ตัวเขาเนี่ยเขาอยากจะทำยังไงบ้าง กับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนเก่า อืม เขายังมีการลงทุนมีการทำนู่นทำนี่ด้วยกันอยู่แหละ แต่ว่า บางคนเนี่ยอยากแต่งงานอยากมีแบบว่าเอออยากจะ มีรากฐานอะไรบางอย่างอะค่ะกับครอบครัวเขาอยากมีทำให้ชีวิตคู่ของเขาอะก็มั่นคงหลังจากที่ไปเลือกคนนู้นแล้วถ้าจะกลับมามันก็ดูเป็นความที่ที่แบบเออมันไม่เจ๋งเนาะเขาก็เลยพยายามทุกๆทางที่จะให้ชีวิตเขาอะดีขึ้นแต่ทีเนี้ยถึงเขาพยายามยังไงอะมันก็เหมือนว่ามันมีความแพ้แพ้อยู่ตรงนั้นนะคะเพราะมันไม่ใช่คู่กันอะถึงเขาพยายามจะเออบางคนแต่งงานไปแล้วบางคนแบบว่าเออมีความมีการมั่นหมายไปแล้วตกลงปรงใจญาติผู้ใหญ่ให้รับรู้ก็จริง แต่ในที่สุดแล้วอะค่ะชีวิตเขามันจะพัง อืมมันขึ้น Ten of Swords เนอะมันคือการพ่ายแพ้สูญเสียและความเจ็บปวดที่ เจ็บปวดแสนสาหัสมันอาจจะเป็นกรรมก็ได้นะคะส่วนหนึ่งที่เขาทำกับเราไว้อันนี้มันก็อาจจะใช่เพราะว่ามันเหมือนตอนเขาเขาเข้ามาเขาก็พยายามมีแบบว่าทุ่มเทรักกับเราให้เต็มที่เนอะแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า กลายเป็น ทอดทิ้งอะ หักหลังให้เรารออยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่มาทำอะไรไม่พัฒนาอะไรให้เรารู้เองคิดเองว่าเขามีคนใหม่แล้ว อืม ให้เราไม่มีความสุขให้เราเบื่อหน่ายกับสถานการณ์เดิมอะเนอะตอนนั้นคุณอาจจะแบบเอ๊ะทำไมคุณไม่มีความสุขเลยวะที่คุณคบกับคนคนนี้ไปทำไมมันเศร้าจังมันมีอะไรหรือเปล่าที่คุณยังไม่รู้ซึ่งแน่นอนมันมีมันมีอยู่ตรงนั้นเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะแอบซ่อนครอบครัวของเขาไว้ก็ได้ อืม โอเคค่ะคุณไม่อยากแบบว่ามีความคิดคุณไม่อยากเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์นี้เนอะคุณแล้วคุณก็ไม่ใช่เหยื่อด้วยคุณมีความเขาเรียกว่าแข็งแกร่งพอที่จะเดินจากความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะอืมคุณคิดว่าถ้าฉันอะไปหาใหม่ฉันอาจจะได้ดีกว่านี้ก็ได้ทำไมฉันต้องมาอยู่กับคนงี่เง่าแบบนี้คนที่แย่อย่างนี้ผู้ชายที่เจ้าชู้อย่างนี้ผู้หญิงที่เจ้าชู้อย่างนี้ก็ได้เนอะตัวคุณตัดสินใจว่าคุณจะไม่อยู่ในกับดักตรงนั้นเพราะคุณอะค่อนข้างเป็นคนมีเซนส์นะแล้วคุณก็คิดว่าถ้าคุณแบบ ไปต่อเรื่อยๆแล้วอะชีวิตมันจะเป็นยังไงถูกไหมคุณไม่อยากอยู่กับความสับสนการโกหกการใส่หน้ากากหรือการหลอกลวงใดๆเพราะฉะนั้นคุณเลยตัดสินใจว่าคุณจะออกมาจากความสัมพันธ์ มาดูกันดีกว่าว่าตัวเขาเนี่ยค่ะณตอนนี้เลยเนี่ย เขารู้สึก ยังไง กับเราบ้าง อ่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่อืม เขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับเราแต่ตอนนี้เขารู้ว่าตัวคุณนะค่อนข้างเป็นคนที่ ถ้าจะมา จะมาโกหกไม่ได้ฟาดหัวทันทีเพราะฉะนั้นน่ะอืมคุณเป็น Queen of Swords เนอะคุณตั้งดาบรอแล้วล่ะว่า ถ้าจะมาโกหกฉันก็เอาเหมือนกันอืม คุณ เขารู้ว่าค่ะว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ย ตัวเขาอยากทั้งๆที่อยากเข้ามาก็จริง อยากจะมาสร้างความยุติธรรมอะไรบางอย่างก็จริง แต่เขาเห็นเป็นคนที่คุณ อย่ามาโกหกฉันอีกอะ มันทำให้เขา ไม่กล้าที่จะเข้ามา เขาก็จะแบบอยู่เฉยๆกับความสัมพันธ์นี้ แต่อาจจะมีการส่องการมอง ผ่าน โซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆอะอยู่แล้วล่ะ อืม ตัวเขานะคะ ในอดีตเนี่ย เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่า พยายามทำทุกทาง โกหกหลอกลวง สร้างความไว้ใจให้คุณเชื่อ แล้วทีเนี้ยหลังจากที่คุณเชื่อไปแล้วอะ แล้วทุกอย่างมันไม่ใช่ มันไม่จริงอะ แล้วถ้าถ้าจะกลับมา ก็ คิดว่าคุณคงไม่น่าจะเอา อืม โอเค Eight of Wands Two of Pentacles Knight of Cups อืม ตัวคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ รอเลยดีกว่า แล้วก็คนคนนี้เขาจะมา take action อย่างรวดเร็วด้วย อาจจะเป็นคนเก่านะคะ ที่เคยมี passion ต่อกัน แล้ว มันเหมือนว่าเหมือนเขารู้ว่าตัวคุณนะคะ อาจจะเลิกกับคนคนนี้ไป หรืออาจจะแบบไม่ได้สานสัมพันธ์กับ ไอ้คนเจ้าชู้คนนี้แล้วอย่างเงี้ย มันทำให้ คนคนนั้นเนี่ยที่เคยมองคุณอยู่ห่างๆเนี่ย หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยคุยกันแต่มันไม่ได้เคยคบกันนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ น่ารักน่ารักอะ เออ ตัวเขาอะค่ะ จะหวนกลับมาหาคุณมาพยายามที่จะ หลังจากเขารู้ข่าวนี้นะ เขาจะพยายามมา เขาเรียกว่า สร้างความรักกับคุณน่ะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบ ระยะยาว แล้วความสัมพันธ์ที่มันแบบมุ่งมั่น ตัวเขาจะพร้อมนะคะ ที่จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ อืม อืม มีการคนใหม่เนี่ย เขามุ่งมั่นมากๆเลยแหละว่า เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาว่ามีความสำเร็จนะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าแต่งงานได้ เขาก็อยากจะแต่งงานกับคุณเนาะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย เดินไปพร้อมๆกัน ระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ อืม มันมี passion ระหว่างคุณกับเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนบ้านของเขาอะ คุณมีความซื่อสัตย์ คุณมีความจริงใจ ไม่รู้คนคนนี้เป็นใครนะ แต่แน่นอนไพ่บอกว่าเป็นคนที่คุณเคย คุยกันมาแล้ว อืม แน่นอน แล้วคุณมีเซนส์ด้วย แล้วตัวคุณรู้ด้วยว่าคนคนนี้ค่ะคือใคร มาดูกันดีกว่าว่าไอ้คนเก่าเนี่ยค่ะ ถ้ามันรู้ว่ามีคุณมีคนคนใหม่เข้ามาเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงบ้าง มันตัวตัวนั้นน่ะจะรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่า มาห่วงก้างค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าตัวเขาก็จะพยายามพุ่งชนนะคะ เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอะ คนมันห่วงก้างเนอะ เขาก็พยายามที่จะเอา เอาชนะอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายตรงข้าม เพราะเหมือนว่าตัวเขาก็รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย คนที่มาจีบคน คนใหม่เนี่ย อาจจะเป็นคู่ของคุณจริงๆ แล้วมันเหมือนเกิดการทนไม่ได้เนาะ ว่าแบบ อยู่ๆจะไป อ่า เขาเรียกว่าอะไร ยกคุณให้ใครได้ไงเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้คนคนที่เคยทิ้งคุณไปเนี่ย ไอ้คนเจ้าชู้คนเนี้ย มันก็จะพยายามจะกลับมา ทำให้คุณเกิด passion อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากที่จะแบบ เออ พยายามทำทุกอย่างทุกวิถีทางจริงๆให้คุณอะเลือกเขา อืม มาดูสิ แล้วไอ้คนเก่าเนี่ยค่ะ กับคนเก่าที่เขาไปเลือกคู่กรรม คู่กรรม คู่กรรมของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทำยังไงอะคู่กรรม อ่า เขาพยายามที่จะจบนะคะ จบกับคู่เดิมนะคะ แต่ว่ามันยากแหละ เพราะว่าคู่นั้นคนนั้นก็ไม่ได้ยอมจะยอมปล่อย ยอมปล่อยอะไรเขามาให้มาเริ่มใหม่กับคุณได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นครอบครัวกันแล้วอะ บางคนมีลูก มีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรกันแล้ว มีธุรกิจมีการงานร่วมกันแล้ว ซึ่งถ้า คนเดิมของคุณน่ะจะจบกับความสัมพันธ์เดิมของเขาอะ มันเป็นเรื่องยากและเรื่องหนักมากๆในชีวิตเขานะคะ เพราะว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาก็คือจะไม่ให้จบ ผู้หญิงผู้ชายคนเดิมอะ เขาจะไม่ให้จบ อืม จะพยายามแบบขัดขวางอะ ไม่ให้อะค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า ทายไงดี เดือนนี้ เดือนนี้ เดือนนี้ค่ะ คุณควรจะวางตัวยังไงกับความสัมพันธ์ แบบนี้คะ กับคนเก่าแล้วกันที่ ที่เขาจะเข้ามา ไพ่อยากแนะนำให้คุณวางตัวยังไงบ้าง อ่า ทำตัวสวยๆ ฉลองฉลองเชิดเชิดเลิศเลิศไปค่ะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ เพราะว่า <laughs> คู่แท้ของคุณมันจะเข้ามาจริงๆอ่ะ ส่วนไอ้คนเดิมอ่ะ ก็ ถ้าเก็บไปได้ก็ ก็เก็บไว้ตรงแถวๆนั้นนะคะ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจมากนะคะ อืม คู่ คู่จริงๆที่จะมายื่นเสนอความรักให้กับคุณนะคะ เขากำลังเข้ามา เป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะ เป็นคนที่มีธุรกิจกิจการดี เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ อืม เข้ามาผ่านเพื่อนร่วมงาน แล้วเวลาเขาเข้ามาเนี่ย เขาจะมาสร้าง ความสัมพันธ์แบบระยะยาว แต่งงาน แต่งการ ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าฉันถูกรักนะ อืม จริงด้วย แล้วคุณก็จะมี passion กับเขามากนะคะ อุ๊ย บางคนเป็นความสัมพันธ์ น่าจะเป็นคนนั้นแหละ คนที่เคยรู้จักมาแล้วแต่ไม่ได้คบอะ คนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณจริงๆนะ หลังจากคุณตัวคุณน่ะก็ไปเจอคู่กรรม คือคนคนนั้นใช่ไหม แล้วมันเหมือนชดใช้กรรมกันเสร็จแล้วอะ ทีเนี้ยคือมันถึงเวลาแล้วอะค่ะ ที่เราจะได้พบเจอกับคู่จริงๆของตัวเองอะ อืมๆ โอเค โอเค มันดีค่ะ มันเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณเข้มแข็งนะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีอ่อนโยนอยู่แล้ว การตัดสินใจเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณลำบากใจบ้าง แต่มันจำเป็นต้องทำนะคะ ใช้ความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการตัดสินใจ มันอาจจะเป็นเรื่องตัดสินใจที่มันทำให้คุณยุ่งยากลำบากใจอะ แต่ว่าลองมาดูเอาคำกันดีกว่า พี่ไพ่แนะนำไงบ้าง อืม โอเค ใช้วิจารณญาณนะคะ ใช้ inner knowing wisdom ของตัวเองนะคะ ใช้แบบว่า เขาเรียกว่ามองลึกลงไปข้างในอะค่ะ แล้วลองดูว่าในใจของเราอะต้องการอะไร เรารู้อยู่แล้ว เรามีเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว เราเป็นคนสามารถที่จะเชื่อในตัวเองได้ จริงๆก็ถ้าปรึกษาใครแล้วมันไม่ค่อยได้ผล เพราะเขาไม่ใช่เราเนอะ เขาไม่ได้มารู้ หรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเราตรงนั้นนะคะ ให้มองลึกเข้าไปในจิตใจตัวเอง ความคิดตัวเอง ในภูมิปัญญาลึกๆของเราเองเนี่ยค่ะ เราจะรู้ว่าเราควรจะตัดสินใจยังไงกับคู่เดิมของเรา และเราควรจะตัดสินใจยังไงกับคู่ใหม่ของเรานะคะ แล้วคุณจะพบความสุข ถ้าจะเป็นคนเก่านะ จากหน้าไพ่เนี่ย เอาจริงๆ อืม เป็นการกลับคืนมาของการคู่คู่รักดีวาย คู่รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะคะ มีความสุขได้รับพรอันประเสริฐ ความสัมพันธ์ที่โดนอวยพรมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะบางคนเขาเล่นไมค์เกมกับเรา เขาอยากให้เราพ่ายแพ้นะคะ เข้มแข็ง ใช้วิจารณญาณนะคะ มองลึกเข้าไปในตัวเอง แล้วเราจะตัดสินใจได้นะคะว่าเราควรจะตัดสินใจยังไง มาดูกันค่ะว่า เอ่อ เอาไหนดี พี่ไพ่อยากจะแนะนำยังไงบ้างนะคะ กับสถานการณ์แบบนี้ อย่างนี้เลย เขาอยากจะแนะนำยังไงบ้าง โอเคค่ะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ให้ enjoy และมีความสุขกับชีวิตประจำวันนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างนึงอะค่ะ ถ้าจักรวาลน่ะ เขานำเราไปทางไหนแล้วอะ ไม่ต้องฝืนนะคะ แค่ go with the flow ก็คือไปตามกระแสของ การนำทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และเดือนนี้นะคะคำพูดเป็นสิ่งอะไรที่สำคัญมาก เมื่อเราต้องการที่จะพูดหรือ เผยความรู้สึกอะไรของเราอะออกไปให้กับคนอื่นนะคะ ให้พูดด้วยใจ ให้พูดจากใจนะคะ อืม แล้วหลังจากที่คุณทำสองอย่างเนี้ย ชีวิตคุณน่ะจะพบกับความสุข จะพบกับความสมหวัง มีความสนุกสนาน เหมือนบางคนน่ะ มันเหมือนทุกข์มานาน เครียดมานานกับสถานการณ์แบบนี้ มันอยู่นานมากๆแล้วล่ะอะ มีสองปีขึ้นน่ะ แน่นอน แล้วมันตัดจบไม่ได้ มันไม่เข้าใจกับความหมายแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดสินใจแล้วก็ปล่อย ไปตามแบบว่า เขาเรียกว่า เส้นทางของตัวเอง เส้นทางของที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ จัดการให้จัดสรรให้นะคะ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จความสว่าง มันล่องลอยเหมือนแบบว่าเหมือนเรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอะค่ะ ตอนเด็กมันมีความสุขขนาดไหนอะใช่ไหม มันไม่เคยเครียด มันไม่เคยทุกข์ มันได้ไปเที่ยวแต่ที่ดีๆ มีความสุข ความรู้สึกที่เป็นแบบไม่ต้องแบกภาระอะไร ไม่ต้องแบกภาระเรื่องการเงิน ไม่ต้องแบกภาระเรื่องการงาน เป็นความรู้สึกที่เราดึงมาจาก inner ตัวเองอะ มันมีความสุขมากอะตอนเด็กๆอะ ถึงแม้แบบบางคนอย่างเงี้ย เออ ตอนเด็กฉันไม่มีความสุข ฉันจน ฉันนู่น ฉันนี่ ฉันนั่น แต่จริงๆอะ มันมีความสุขที่ได้เที่ยวเล่นตรงนั้นนะคะ มันยังมีความสุขอยู่บ้างอะ สำหรับบางคนน่ะ ให้ดึงตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็คุณจะ นี่ค่ะ อันนี้คือ under the bottom ใต้เด็กนะคะ ให้ taking action นะคะ เพราะว่า สร้าง boundary ดีๆนะคะ ขอบเขตของตัวเองนะคะ แล้วก็ take action นะคะ ทันทีนะ หลังจากที่ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ถ้าหลังจากที่คุณได้ฟังคลิปนี้ค่ะ ก็ ลองคิดและตัดสินใจแล้วก็ take action นะคะ คุณจะได้พบกับความสุขความสมหวัง ครอบครัวที่ดีรออยู่อ่ะ คนรักที่ที่ดีกับเราได้รออยู่ตรงนี้จริงๆ ก็ ลองตัดสินใจนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย